สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังจังหวัดเพชรบุรี เมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แต่ในเงามืดของกาลเวลาก็มีเรื่องราวแห่งความโหดร้ายซุกซ่อนอยู่ ณ ริมถนนสายเก่าที่เงียบสงบ มีคฤหาสน์ร้างหลังหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี เถาวัลย์เลื้อยพันจนแทบมองไม่เห็นตัวอาคาร ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างเรียกขานมันด้วยความหวาดกลัวว่าคฤหาสน์โซ่ตรวน แค่ชื่อก็พอจะทำให้เราจินตนาการได้แล้ว ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้มันโหดร้ายเพียงใด ตำนานที่เล่าขานกันปากต่อปาก คือเรื่องราวของหญิงสาวผู้โชคร้าย ที่ถูกจองจำและทนทุกข์ทรมานอยู่ภายในบ้านหลังนั้น จนกระทั่งสิ้นลมหายใจ แม้กายจะดับสูญแต่วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ ถูกพันธนาการไว้ด้วยความแค้นและความเจ็บปวด ไม่สามารถไปไหนได้ สิ่งที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของเธอ คือเสียง เสียงโซ่ตรวนที่ลากขรูดไปกับพื้นในยามค่ำคืน และเสียงกรีดร้องที่โหยหวนจนบาดลึกเข้าไปในหัวใจของผู้ที่บังเอิญได้ยิน ผมได้พูดคุยกับลุงชม ชายชราที่เกิดและโตในย่านนั้น แกเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่จำความได้ ผู้ใหญ่ในบ้านก็สั่งห้ามเด็ดขาด ไม่ให้เข้าไปวิ่งเล่นใกล้กับเขตคฤหาสน์หลังนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังตะวันตกดิน กลางคืนน่ะ อย่าว่าแต่เข้าไปเลย แค่เดินผ่านหน้าบ้านเขายังไม่กล้า เสียงมันมาเป็นเวลา บางทีก็เสียง บางทีก็เสียงเหมือนคนร้องไห้จะขาดใจ มันไม่ใช่เสียงคนธรรมดาหรอก มันเป็นเสียงของความทรมาน คำพูดของลุงชม คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมต้องค้นหาความจริง ว่าใครคือหญิงสาวคนนั้น และอะไรคือชะตากรรมที่เธอต้องเผชิญ ภายในรั้วคฤหาสน์ร้างแห่งความตายหลังนี้ จากการสืบค้นข้อมูลและเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ทำให้ผมพอจะประติดประต่อเรื่องราวในอดีตได้ คฤหาสน์หลังนี้เคยเป็นของเจ้าคุณผู้ทรงอิทธิพลท่านหนึ่งในสมัยก่อน ท่านมีลูกสาวคนเดียวที่งดงามยิ่งนัก นามว่าคุณแก้ว คุณแก้วเป็นหญิงสาวที่เพียบพร้อมทุกอย่าง แต่โชคร้ายที่เธอไปตกหลุมรักกับชายหนุ่มธรรมดาที่เป็นเพียงคนดูแลม้าในบ้าน ความรักของทั้งคู่เป็นสิ่งต้องห้าม เมื่อเจ้าคุณผู้เป็นพ่อรู้เรื่องความจริง ท่านก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ด้วยทิฐิและยึดมั่นในศักดิ์ศรีของวงตระกูล ท่านสั่งให้คนจับชายหนุ่มคนนั้นไปทุบตีจนตาย แล้วโยนศพทิ้งแม่น้ำ ส่วนคุณแก้วผู้เป็นลูกสาวแท้ๆ กลับต้องเผชิญชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ท่านเจ้าคุณสั่งให้จับตัวเธอไปขังไว้ ในห้องเก็บของเล็กๆ ที่อยู่ด้านหลังสุดของคฤหาสน์ ข้อเท้าของเธอถูกล่ามไว้ด้วยโซ่ตรวนเส้นใหญ่ ที่ผูกติดไว้กับห่วงเหล็กที่ตอกฝังกับกำแพง เธอถูกจองจำอยู่ในห้องที่มืดมิดและอับชื้น ถูกทุบตีทำร้ายร่างกายและจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงร้องขอความเมตตาของเธอไม่เคยได้รับความปราณีจากผู้เป็นพ่อ วันแล้ววันเล่าที่คุณแก้วต้องทนทุกข์ทรมาน ร่างกายของเธอซูบผอมและเต็มไปด้วยบาดแผล แต่สิ่งที่แหลกสลายยิ่งกว่าคือหัวใจของเธอ จนในที่สุด เธอก็สิ้นใจลงอย่างเดียวดายในห้องขังนั้น พร้อมกับโซ่ตรวนที่ยังคงพันธนาการข้อเท้าของเธออยู่ ดวงวิญญาณของเธอไม่ได้จากไปไหน แต่ยังคงถูกกักขังไว้ด้วยแรงอาฆาต วนเวียนอยู่ในคฤหาสน์ที่เคยเป็นทั้งบ้านและคุกของเธอ จากการสืบค้นข้อมูลและเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ ทำให้ผมพอจะประติดประต่อเรื่องราวในอดีตได้ คฤหาสน์หลังนี้เคยเป็นของเจ้าคุณผู้ทรงอิทธิพลท่านหนึ่งในสมัยก่อน ท่านมีลูกสาวคนเดียวที่งดงามยิ่งนัก นามว่าคุณแก้ว คุณแก้วเป็นหญิงสาวที่เพียบพร้อมทุกอย่าง แต่โชคร้ายที่เธอไปตกหลุมรักกับชายหนุ่มธรรมดาที่เป็นเพียงคนดูแลม้าในบ้าน ความรักของทั้งคู่เป็นสิ่งต้องห้าม เมื่อเจ้าคุณผู้เป็นพ่อร่วงรู้ความจริง ท่านก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ด้วยทิฏฐิและยึดมั่นในศักดิ์ศรีของวงตระกูล ท่านสั่งให้คนจับชายหนุ่มคนนั้นไปทุบตีจนตาย แล้วโยนศพทิ้งแม่น้ำ ส่วนคุณแก้วผู้เป็นลูกสาวแท้ๆ กลับต้องเผชิญชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ท่านเจ้าคุณสั่งให้จับตัวเธอไปขังไว้ในห้องเก็บของเล็กๆที่อยู่ด้านหลังสุดของคฤหาสน์ คอเท้าของเธอถูกล่ามไว้ด้วยโซ่ตรวนเส้นใหญ่ที่ผูกติดไว้กับห่วงเหล็กที่ตอกฝังกับกำแพง เธอถูกจองจำอยู่ในห้องที่มืดมิดและอับชื้น ถูกทุบตีทำร้ายร่างกายและจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงร้องขอความเมตตาของเธอไม่เคยได้รับความปราณีจากผู้เป็นพ่อ วันแล้ววันเล่าที่คุณแก้วต้องทนทุกข์ทรมาน ร่างกายของเธอซูบผอมและเต็มไปด้วยบาดแผล แต่สิ่งที่แหลกสลายยิ่งกว่าคือหัวใจของเธอ จนในที่สุด เธอก็สิ้นใจลงอย่างเดียวดายในห้องขังนั้น พร้อมกับโซ่ตรวนที่ยังคงพันธนาการข้อเท้าของเธออยู่ ดวงวิญญาณของเธอไม่ได้จากไปไหน แต่ยังคงถูกกักขังไว้ด้วยแรงอาฆาต วนเวียนอยู่ในคฤหาสน์ที่เคยเป็นทั้งบ้านและคุกของเธอ เรื่องราวของคุณแก้ว กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมา และดึงดูดความสนใจของเหล่าผู้ที่ชื่นชอบความท้าทาย หลายปีก่อน มีกลุ่มนักศึกษาจากกรุงเทพ4 คน ที่ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับการสำรวจบ้านร้าง พวกเขาได้ยินชื่อเสียงของคฤหาสน์โซ่ตรวน และตัดสินใจเดินทางมาเพื่อพิสูจน์ความจริงในคืนวันพระ ทั้ง4คนแอบเข้าไปในคฤหาสน์ตอนหลังเที่ยงคืน บรรยากาศข้างในมันทั้งเย็นยะเยือกและกดดัน ฝุ่นหนาเตอะจับอยู่บนเฟอร์นิเจอร์ที่ผุพัง หยากไย่แขวนระย้าลงมาจากเพดาน เหมือนม่านแห่งกาลเวลา พวกเขาเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆด้วยความระมัดระวัง มีเพียงแสงไฟจากกล้องและไฟฉายที่ส่องนำทาง ทุกอย่างเงียบสงัด เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นระรัว จนกระทั่งพวกเขาเดินมาถึงสุดทางเดินด้านหลังของตัวบ้าน ที่ซึ่งมีประตูไม้บานหนึ่งปิดตายอยู่ มันเป็นประตูที่ดูแตกต่างจากบานอื่นๆ เหมือนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกักขังอะไรบางอย่างโดยเฉพาะ หนึ่งในนั้นลองบิดลูกบิดประตู แต่มันถูกล็อกไว้แน่นหนา เขาจึงใช้แรงทั้งหมดกระแทกเข้าไป ประตูที่ผุพังตามกาลเวลาไม่อาจต้านทานได้ มันพังเปิดออกพร้อมกับเสียงที่ดังลั่น เบื้องหลังประตูนั้นคือห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่ว่างเปล่า และบนผนังด้านในสุด พวกเขาก็ได้เห็นมัน ห่วงเหล็กเก่าๆที่ขึ้นสนิม และโซ่ตรวนเส้นหนึ่งที่ยังคงห้อยแขวนอยู่ตรงนั้น ราวกับว่ามันเพิ่งถูกใช้งานมาเมื่อวาน ในขณะที่คนหนึ่งกำลังใช้กล้องซูมเข้าไปที่โซ่ตรวนเส้นนั้น เพื่อนอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็สะกิดเขาเบาๆ มึง ได้ยินปะ เขาถามด้วยเสียงกระซิบ ได้ยินอะไรวะ เสียงเหมือนมีคนลากอะไรหนักๆอยู่ข้างนอก ทั้งสองคนหยุดนิ่งแล้วเงี่ยหูฟัง และพวกเขาก็ได้ยินมันจริงๆ เป็นเสียงโลหะหนักๆ ที่กำลังถูกลากครูดไปกับพื้นไม้ของคฤหาสน์ มันดังมาจากทางเดินที่พวกเขาเพิ่งเดินผ่านมา เสียงนั้นค่อยๆดังใกล้เข้ามา ช้าๆ ทีละนิด เหมือนเจ้าของเสียงไม่มีเรี่ยวแรงจะเดิน หัวใจของทั้งคู่เต้นไม่เป็นสัมพวกเขามองหน้ากันเลิ่กลั่ก ก่อนจะรีบปิดไฟฉาย แล้วหลบเข้าไปในมุมมืดที่สุดของห้องขังนั้น ยืนตัวแข็งทื่อ กลั้นหายใจฟังเสียงที่น่าขนลุก เสียงลากโซ่นั้นดังมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดลงที่หน้าประตูห้องที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ ทุกอย่างเงียบไปชั่วอึดใจ เงียบจนน่ากลัว และในความเงียบนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงใหม่ที่ทำให้คนทั้งร่างลุกชัน เป็นเสียงสะอื้นของผู้หญิง เสียงสะอื้นที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง มันดังอยู่ตรงหน้าประตูห้องเลย ราวกับว่าเธอกำลังยืนร้องไห้อยู่อีกฟากหนึ่งของบานประตู ชายหนุ่มคนหนึ่งทนความกดดันไม่ไหว เขารวมความกล้าทั้งหมดที่มี แล้วตัดสินใจส่องไฟฉายออกไปทางช่องประตูที่พังอยู่ สิ่งที่เขาเห็นในลำแสงไฟฉายนั้น จะกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต มันไม่ใช่ร่างคน แต่เป็นเพียงเงาตะคุ่มสีดำจางๆของหญิงสาวผมยาว ที่ข้อเท้าข้างหนึ่งของเธอ มีโซ่ตรวนล่ามเอาไว้ เธอยืนหันหลังให้ประตู ร่างนั้นสั่นเทาตามแรงสะอื้น วินาทีที่แสงไฟตกกระทบ เงาร่างนั้นก็ค่อยๆหันกลับมา ช้าๆ แม้จะมองเห็นไม่ชัด แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นได้เต็มตาก็คือ ใบหน้านั้นไม่มีดวงตา จมูก หรือปาก มันเป็นเพียงใบหน้าที่เรียบเกลี้ยง ว่างเปล่า และมีน้ำตาสีคล้ำไหลออกมาจากความว่างเปล่านั้น สิ้นสุดความอดทน ทั้งสองคนกรีดร้องออกมาสุดเสียง แล้ววิ่งฝ่าประตูออกไปอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ชนข้าวของกระจัดกระจาย วิ่งสะดุดล้มลุกคลุกคลาน จนกระทั่งไปเจอกับเพื่อนอีกสองคนที่รออยู่ข้างล่าง ทั้งหมดวิ่งหนีออกจากคฤหาสน์หลังนั้น กระโดดขึ้นรถแล้วขับออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่มีใครกล้าหันกลับไปมองข้างหลังอีกเลย หลังจากคืนนั้น กลุ่มนักศึกษาทั้งสี่ก็รีบเดินทางกลับกรุงเทพทันที พวกเขาไม่ได้แม้แต่จะเปิดดูกล้องที่ถ่ายมา เพราะไม่มีใครอยากจะรื้อฟื้นความทรงจำที่น่าสะพรึงกลัวนั้นอีก แต่ดูเหมือนว่า บางสิ่งบางอย่างได้ติดตามพวกเขามาด้วย ไมค์หญิงสาวคนเดียวในกลุ่ม เริ่มมีอาการแปลกๆ เธอมักจะเหม่อลอย นั่งร้องไห้คนเดียวโดยไม่มีสาเหตุ ที่ข้อเท้าของเธอปรากฏรอยช้ำเป็นวงกลม เหมือนรอยโซ่ที่รัดแน่นจนเลือดห้อ ที่น่ากลัวที่สุดคือ เธอมักจะตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วกรีดร้อง บอกว่าฝันเห็นผู้หญิงหน้าเละคนหนึ่ง พยายามจะลากเธอเข้าไปในห้องมืดๆ พร้อมกับพูดซ้ำๆว่า มาอยู่เป็นเพื่อนข้าที ส่วนชายหนุ่มสองคนที่อยู่ในห้องนั้น ก็เจอเรื่องหลอนไม่ต่างกัน คนหนึ่งมักจะได้ยินเสียงโซ่ลากอยู่รอบๆเตียงนอนทุกคืน ส่วนอีกคน คนที่ส่องไฟฉายไปเจอเข้ากับร่างนั้น ก็มีอาการทางจิตอย่างรุนแรง หวาดระแวง ไม่กล้าอยู่ในที่มืด และต้องพบจิตแพทย์ในที่สุด ช่อง YouTube ของพวกเขาถูกปิดตัวลง คลิปสุดท้ายที่พวกเขาถ่ายทำในคฤหาสน์หลังนั้น ก็ไม่เคยถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ มีเพียงคำบอกเล่าจากหนึ่งในสมาชิกทีม ที่ยอมเปิดใจเล่าเรื่องนี้ให้กับผมฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นหลัง ว่าอย่าได้ไปลบหลู่ดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เพราะราคาที่ต้องจ่ายมันอาจจะมากกว่าที่คุณคิด เรื่องราวของคฤหาสน์โซ่ตรวนแห่งเมืองเพชร คือบทพิสูจน์ของพลังงานแห่งความแค้น ที่รุนแรงจนสามารถผูกมัดดวงวิญญาณเอาไว้ได้ แม้ร่างกายจะสูญสลายไปนานนับร้อยปี ความเจ็บปวดจากการถูกทรยศโดยคนในครอบครัว ความทรมานจากการถูกจองจำทั้งร่างกายและจิตใจ ได้หล่อหลอมให้ดวงวิญญาณของคุณแก้ว เต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท ทุกวันนี้คฤหาสน์หลังนั้นก็ยังคงถูกทิ้งร้างยืนหยัดท้าทายกาลเวลาอยู่ณที่เดิม ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงโซ่ตรวนในคืนวันพระ เหมือนการประกาศย้ำเตือนถึงโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันเลือนหาย มันไม่ใช่สถานที่สำหรับคนลองของ ไม่ใช่ที่สำหรับผู้ต้องการความท้าทาย แต่เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความเจ็บปวดที่ยังคงรอคอยวันปลดปล่อย ตราบใดที่โซ่ตรวนแห่งความแค้นยังไม่ถูกปลดออก เสียงกรีดร้องของคุณแก้วก็จะยังคงดังก้องอยู่ภายในรั้วคฤหาสน์หลังนั้น จากรุ่นสู่รุ่น เป็นตำนานสยองขวัญที่ยังมีชีวิตณเมืองเพชรบุรี ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ